พนักงานต้อนรับร้านนี้นะคะ พี่น้องดีเจภูมิค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่นมายืนเป็นโมเดลให้คนถ่ายรูป
สวัสดีครับ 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 ได้ครับได้ครับ
มีใครมี power bank ไหม
เราคอนเทนต์มันจะย้อนแสงมันจะย้อนแสง
ก้อยหอยค่ะ ไปค่ะลูกสาว มีลูกค้าไก่ว่าอยากลองแล้วไปเลยเลยปูนาดองนะคะ นี่โอ้ย อยากยกขึ้นไปโซ่กล่อง น้ำนัวๆแบบนี้เลยจ้า โรยเม็ดบักกะถิน
สามชั้นทอดหนึ่งค่ะ แกงหวายไก่บ้านหนึ่งตำปูนาดองหนึ่งข้าวเหนียวสองปลาเผาหนึ่งค่ะ
มาแต่ทางสว่างจ้า มาแต่บ้านหนองพรมจ้ามาไก่อยู่เด้อค่ะ <laughs> สั่งแล้วค่ะ สั่งตำป่าเซลมอนค่ะ อยากกินเซลมอนแม่ครัวหัวร้อน
ตำป่าแซลมอน
แซ่บคักเนาะ ก็เป็นแต่แซ่บแท้ อืม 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 อืมบ่ได้คำเดียวว่าแซ่บมันมีคำอื่นแซ่บค่ะ มากรสนี่แหละจ้ะออกเปรี้ยวออกหวานออกเผ็ดปลาแดกนัวอีหลี
สเต็ป19โอเค
พนักงานต้อนรับร้านนี้นะคะ พี่น้องดีเจภูมิค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่นมายืนเป็นโมเดลให้คนถ่ายรูป
สวัสดีครับ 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 ได้ครับได้ครับ
มีใครมี power bank ไหม
เราคอนเทนต์มันจะย้อนแสง มันจะย้อนแสง
มาใหม่ค่ะตาม บ่ได้ขายแต่ตำบักหุ่งเด้อค่ะ พี่น้อง เพราะว่าร้านแม่ครัวหัวร้อนเนี่ยส่วนมากเพิ่นสิแบบว่าพาลูกพาหลานพาครอบครัวมา ลองกันเด็กหน่อย ใจเลยค่ะนะขายจังไดเฮ็ดจังได นี่ มากินกันเยอะๆนะคะ มือ ร่างกายไม่พอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้จะกลับบ้านที่